เอาไปนี่ตีออกซ้ายสุดตี
นี่แหม
เนี่ย บูลงไปเลยตี
ประสบการณ์
ไปเลย
ชีวิตนะคะ
โอเค ไป
มีบางคำที่ยังค้าง แต่ใจชราเพียงเดียวเงา
สุดยอด
วัน
เกียร์ว่าง
โอเค
เวลา
โอเค
เอาตัวของเขาคืนสู่ดิน
โอเคโอเค
ประคองประคองไอ้นั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ความหมายที่มีแต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามยังกัดกินใจอยู่
ไม่เห็นทางนั่นนี่น่ะ
แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสีย
ผมไม่เห็นทางนี่เลย
อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครโผล่
เดี๋ยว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 
อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่
พี่ตองบ่เห็นทาง
ผมไม่เห็นทางผมไม่เห็นทาง
หมาย แต่ก็ต้องมารอวันเวลา
คือผมไม่เห็นทาง
ก็จนมารู้ ตัวก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่
เออ
อ่า
ไปไม่รู้
หากไปสิ
มานั่งคิดดูโคตรเสีย
โอเคค่อย ค่อยเลี่ยงกันเรื่องกัน
อยากจะย้อน
อ่าค่อยค่อยไปค่อยค่อยไปเด้อ
กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ
แสง
ว่าถ้าจะรู้แบบ
แสงไฟไม่มีนะคะตอนนี้
คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดาย
มาจาก รถไถอย่างเดียวเลยค่ะ
คืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
ค่อยๆไป
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน และลบความฝันที่หล่นหาย
เด้
ฉันรู้สึก ว่ารักใคร
ขอบคุณพี่สนค่ะ
น่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น
โอเคขึ้นทางไป
ขึ้นละ
บอกความรักให้กันได้
พอพอบอ
ในตอนที่ยังคงพบเจอ แต่เมื่อพอมัน
เกี่ยวหญ้า
โอเค
ช้าไป
เกี่ยวหญ้าเป็นเหตุนะคะ
ก็ต่างเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน
สังเกตได้ อยู่กลางป่าเลยค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังเขาไม่มี
โอ้พี่สน
พอพอ
อยากจะย้อน
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันมามันมันไปได้บ่วะเนี่ย
กลับไปแก้ไข
มันไปได้สิถอยเอง
อยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจว่าถ้าฉัน่รู้
นี
ให้ข้อน้ำหนาไปก่อน
แบบ ไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน
โอ้ขอบคุณนะคะ
ใจฉัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน และลึกถึงกันได้แค่นี้
นี้เราปล่อยปล่อยจากไอ เครื่องพันธนาการแล้วใช่ไหม
นะ
นี่ถอยเองใช่ไหมครับพ่อ
บ่เห็นเลยว่ะ
มองเห็นไหม
ไป
ไปได้อยู่พ่อแต่มันทางแคบมาก
ยังที่ใดก็ต้องมารอแค่ใครคน
ไปได้ไปเลยไปเลย หมายถึงตรงนี้นะตรงนี้มันจะไปได้อยู่
อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมาย ก็ก็ต้องมารอวันเวลา
มัน เราก็ เอ็กซ์เพิร์ตเกินถอยหลัง
ก็จนมารู้สึกตัว
ถอย
เกินความฝันหมดไปแล้วพลัง
เราถอยเข้าปล่องนี้ได้ไหมคะ ถามไอ้สนมึงดู
ที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้
บ่เห็นมาบ่ไฟถ่ายวะ
มานั่งคิดดูโคตรเสีย
ไอ้สนมึงอายุ
เลี้ยววะ
อยากจะย้อน
อ่าตรงมาก่อน ล้อตรงล้อตรง
กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้
ไม่บ่เหรอ
ไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดาย
อ๋ออันหักไม่แล้วไง โอ้สุดยอด
ความฝัน ที่หล่นลอยเพราะฉันมัวคอยเวลา
ต้องเลี้ยววะ
ตรงกีดีเลยมาค่ะ
อยู่อย่าง ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน
อ่ะไง
และลึกความฝันที่หล่นหาย
ปัดไปทางทิศเหนือหลายโพด
ฉันรู้สึก
ไปขวาหมุน
ว่ารักใคร
ถูกบ่
จะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น
หักมดหักมด
บอกคำรักให้กันได้
เออโล่งละ
ในตอนที่ยังคงพบเจอ แต่เมื่อพอมันช้าไป
ยอด
บ่เห็นหลังมา
ก็ต่างเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน
เออตามตามตามคำบอกไอ้เราเลย
มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังเขาไม่มีอยู่
เหมือนตอนนี้พี่สนจะเป็นตาให้พี่ต้องอ่ะ เออ
หักไปหน่อยโพด
แล้ว
ตั้งหน้าไหมบ่เมียนเอามุมมันเอามุม
อยากจะย้อน
เดินหน้าไปไหม
กลับไปแก้ไข
ลงได้บ่บัด
อยากกลับไปใช้คำว่ารักให้เข้า
โว้ยโนโน
เด้อ
ค่าใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดาย
อันนี้แห้งตก
โอเค
คืนวัน
รู้เรื่องเดี๋ยว
ใจฉัน
เดินทางไปก่อน
ที่หล่นลอย
ตั้งลำไม้ก่อนมัน
เพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
อันนี้นี่เรียบร้อยเลยถ้าลงนะ
ทางหน้าไปพุ่น
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน และลึกถึงกันได้แค่นี้
ถูกบ่
เถือกเถือกเถือกที่สุด
เอ๊
ไปตรงๆเลยวะนี่ไปตรงๆเลย
จะลาลาก็ต้องมานับช่วงเวลาที่หล่นหาย
บ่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 หมดหีบ
ไม่เคยคิดถึง
โอ้นี่ค่ะฮีโร่ของเรามาถึงแล
เส้นทางและความไกล แค่เพียงเสี้ยว้
ว
ไป
ชื่อเพลงว่าหล่นหายระหว่างทางนะครับผมประมาณนี้แล้วกันครับ
สุดยอด <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้สมเป็นรถ
ขึ้นรถขึ้นไป
ไถที่ไก่โต้งชอบจริงๆ เย้เย้ let's go
เกือบได้ ไป
เป็นไงคะหมอต้อง
โอ้แบบพัก
สุดยอด ไม่เป็นไรหรอกเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ
สุดยอด เมื่อนี้นี่มีแต่แนวดีๆ
ง่ว ง่วกระโดด
โต๊ะขึ้นไปหนึ่งแต่มันจะแทงหมดเลย
เสียงแทงอีก